มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคนดังกันบ้างดีกว่าครับ เรื่องของม่ายสาวขาวโอโม่แป้งอรจิรา กับแรปเปอร์รุ่นน้องโต้งเซาไซด์พอดีมีภาพออกมาแล้วดูว่าทั้งคู่เนี่ยจะสนิทสนมกันมากกว่าปกติ ก็เลยอยากจะถามว่ากำลังปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่าครับ เพราะภาพความสนิทสนมนี่แหละครับ เลยทำให้ม่ายสาวขาวโบ๊ะแป้งอรจิรา ถูกจับตามองว่ากำลังสานสัมพันธ์รักครั้งใหม่กับแรปเปอร์หนุ่มรุ่นน้องโต้งเซาไซด์ซึ่งพอไปจ่อไมค์ถามสาวแป้งก็โต้ทันควันเลยนะฮะว่าไม่ได้ศึกษาดูใจกันกับหนุ่มโต้ง แต่ที่เห็นสนิทกันก็เพราะรู้จักกันมานานแล้ว และตอนนี้ครับตัวเธอเองก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้กับหนุ่มคนไหนครับ
โต้งสนิทกันเป็นน้องอืม
แต่เขาก็มองว่าแบบเป็นหนุ่มคนใหม่
ไม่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 มีค่ะโสดค่ะ จริง ๆ ไม่ได้มายจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่อะนะคะ แต่คือตอนนี้เอาจริง ๆ ก็คือยังไม่ได้พร้อมมีใครอืมรู้สึกว่าอยู่แบบนี้มันก็สบายใจดีและอีกอย่างเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องรีบ
ก็เคลียร์กันชัดกันไปนะครับส่วน